ความสะดวก
ฮัลโหลสวัสดีค่ะขอสู่ช่อง Puifaii day กันเดี๋ยวนะคะว่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะก็นอกจากนี้ก็คือว่า
ให้เดินทางปลอดภัยด้วยเที่ยวบินที่เร็วที่สุด หนุนนายจ้างพัฒนาฝีมือแรงงานเปิดให้กู้ยืมเงินปลอดดอกเบี้ยสูงสุดไม่เกิน
จะเป็นบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
1 ล้านบาท
เกี่ยวกับ
กรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงาน
โรงเรียนปิดเทอมแล้วใช่ไหมพอจากว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะรู้สึกว่าตื่นเต้นวันนี้โรงเรียนปิดเทอมวันนี้ช่วงปิดเทอมแล้วนะคะใช่ไหมทุกคน
เปิดให้นายจ้างและสถานประกอบกิจการกู้ยืมเงินกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานแบบปลอดดอกเบี้ย
เดี๋ยวสมัครเรียนวันที่ 5 พฤศจิกายนที่มหาวิทยาลัยนอกกรุงเทพมาเองค่ะ
ในวงเงินกู้ยืมสูงสุด ไม่เกิน 1 ล้านรบพนักงาน
ซึ่งนอกจากนี้นะคะแต่ว่าทุกคนคะฟันดีของเรานะคะโรงเรียนปิดเทอมกันแล้วนะคะทุกค
รวมถึงทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน หรือการรับรองความรู้ความสามารถแก่พนักงาน
น แต่ว่าไม่ถึงว่าจะเป็นโรงเรียนปิดเทอมช่วงปิดเทอมของเราด้วยว่า
โดยไม่ต้องนำเงินของตนเองมาใช้ในกิจกรรมดังกล่าว
อาจจะเป็นแจ้งไว้ด้วยนะคะแต่ว่านอกจากนี้
สถานประกอบกิจการที่สนใจยื่นคำขอกู้ยืม
คือจะบอกว่าบรรยากาศคือว่าช่วงไหนว่า
พร้อมหลักฐานได้ตั้งแต่บัดนี้
บรรยากาศสดๆเลยว่าจะที่สดใสร่าเริงนะคะเขาจะว่าเป็นอย่างไรสมุดด้วยว่า
จนถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2567 ระยะเวลาชำระคืนไม่เกิน 18 เดือน
เป็นไปไม่ได้เลยค่ะว่าเป็นอย่างไรไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
เริ่มชำระงวดแรกหลังพ้น 60
ต่อไปนะคะจะว่าการช่วงโรงเรียนปิดเทอมกันดีกว่านะคะเริ่มจากอะไรบ้างนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับท่องเที่ยวไปเที่ยวประมาณนี้ใช่ไหมนะคะทุกคนถ้าเวลาปิดเทอมก็ช่วงอ่านหนังสือก่อนนะกันเนาะจะรู้สึกก็เป็นอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ ที่จดในของเทอมแรกกันเลยนะคะว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนี้นะคะเทอมแรกแล้วก็อ่านหนังสือไปเลยนะคะทุกคนซึ่งนอกจากนี้นะคะจะว่าทุกคนที่อ่านหนังสือจะบอกว่าในช่วงปิดเทอมก็ต้องอ่านหนังสือตั้งใจเรียนหน่อยสิจะว่ามีความพัฒนาการขึ้นด้วยแล้วเป็นอย่างไร ซึ่งนอกจากนี้นะคะก็อ่านหนังสือก็การเรียนรู้นะคะ ซึ่งจะบอกว่าอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะเล่มการจากวิชาการจัดการอากาศการค้าใช่ไหมทุกคนแต่ว่าไปถึงเรื่องเขาด้วยว่ามีวิญญาณกับเรื่องราวด้วยนะห้องเราสนุกไหมคะแต่ว่ามันเป็นซึ่งตุ๊กตาหมีนะคะเจ้าตุ๊กตาหมีใช่ไหมคะทุกคนซึ่งอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะแต่ว่าตั้งใจเรียนรู้สึกว่าสื่อสารกันขนาดได้ด้วยนะคะ ซึ่งเราจะมีความหมายกับเรื่องราวด้วย เช่นกับว่ามันเป็นเรื่องราวสักหลายด้วยว่ามันจะเป็นผักจากพืชได้ด้วย ไปอีกได้บ้าง ซึ่งมาดูบรรยากาศสักหน่อยได้ไหมคะนะคะจากว่าสมุดที่ใช้เล่มใหม่นะคะว่ามีรู้สึกก็มีเครียดแต่ว่ารู้สึกสมุดเล่มนี้ที่ยังไม่จดที่ยังไม่ใช้เลยใช่ไหมคะทุกคน ซึ่งแบบว่านี่มีว่างเปล่าอยู่โอ้ไว้จดเรียนเทอม2ได้ด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะว่าเป็นอย่างไร รู้สึกก็ยังดีตื่นเต้นเพราะว่ามันเป็นเรื่องเหตุด้วยใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นเที่ยวเรสกี้กับห้องนอนกันดีกว่านะคะทุกคน ซึ่งว่าเพื่อเครื่องปรับอากาศเย็นนะคะทุกคนเฝ้าใช่ไหมแต่ว่าจะเป็นช่วงปิดเทอมสบายๆกันหน่อยใช่ไหมคะทุกคน ซึ่งแต่ว่าปิดเทอมสบายๆกันแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าเป็นบรรยากาศสุดๆเราด้วย ซึ่งต่อกระเป๋าจากฮิทิชูของเรานะคะ นี่เปิดนั่นคือเราเปิดนั่นจะว่า Toy Story 4 Toy Story ภาค4นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นบรรยากาศที่ก็เล่นใช่ไหมคะก็ไปถึงไหนอีกแล้วนะคะทุกคนซึ่งนอกจากนี้ก็คือที่จะแบบว่าปิดเทอมเราจะให้ลงเพลงลูกทุ่งใช่ไหมพูดคำบรรยายจริงอีกแล้วนะคะแต่ว่าบรรยากาศใช่ไหม คะจะ น่าจะถึงไปด้วยนะคะทุกคนและที่บรรยากาศอธิบายใช่ไหม ซึ่งจะบอกว่ามีความที่บายคำบรรยายบอกว่าช่วงปิดเทอมช่วงสบายสบายชิวๆกันดีกว่าด้วยช่วงปิดเทอมนะคะน่าจะเป็นลูกศิลปินลูกทุ่งค่ายเพลงน้องหงจะได้ทั้งหมดใช่ไหมในปี2541จนถึงปัจจุบันนะคะ รู้สึกว่ามาเป็นศิลปินลูกทุ่งเยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่ว่าเป็นอย่างนี้เองนะคะตอนบรรยากาศช่วงปิดเทอมสบายๆใช่ไหมคะทุกคนซึ่งไม่มีใครจะบอกไว้ด้วยอีกแล้วปิดเทอมกันแล้วนะคะใช่ไหมคะทุกคนนอกจากที่ผ่านมาแต่ว่ามันเป็นเรื่องของเราอีกดีอีกแล้วนะอีกจะบอกอีใครจะมีศิลปินนักแสดงประมาณนี้ใช่ไหม ก็คือว่าศิลปินนักแสดงใช่ไหมคะทุกคนซึ่งบรรยากาศอีกแล้วนะคะแต่ว่า ได้ไรอะไรจ้าซึ่งมาดูรูปศิลปินลูกทุ่งทั้งหมดกันดีกว่านะคะแต่ว่าศิลปินลูกทุ่งทั้งหมดก็คือ จะบรรยากาศด้วยอีกแล้วใช่ไหมคือจะ ว่ามันสดใสร่าเริงด้วยใช่ไหมคะช่วงปิดเทอมสบายๆซึ่ง จะว่ายันอวกาศไปถึงไหนคะแปลว่าไม่ถึงเนี่ยก็คือที่จริงนะก็คือมีตุ้มโบะแล้วก็มีโคโรใช่ไหมมีกริซลี่แล้วก็มีรัสโซใช่ไหมประมาณเนี้ยคือว่าที่ไม่ได้เล่นจริงๆด้วยก็คือว่าสื่ออะไร ซึ่งจะบรรยากาศด้วยว่า จะ สร้างได้ของเราด้วยว่าซึ่งบรรยากาศซึ่งได้ สร้างด้วยซึ่งมาดูรูปภาพนี้นะคะพวกลูกทั้งหมดด้วยว่ามันจะเป็นบรรยากาศด้วยใช่ไหมถามว่าแช่นะแปลว่าไม่ถึงเขาด้วยที่มีจะมีอะไรดูด้านเข้าไปไปมานะ เสียดายว่าเสียดายไม่ต้องคุณเสียกังวลด้วยนะสิคือข่าวดีข่าวร้ายจะบอกว่า คือข่าวเสร็จจะได้หรือเปล่าเนี่ยนะคะรวมศิลปินลูกทุ่งทั้งหมดได้อีกด้วยเช่นกันด้วย น่าจะได้ ไปจ้าซึ่งมาดูที่ว่าสร้างห้องนอนห้องนี้ถล่มไฟกันดีกว่านะคะช่วงตอนปิดเทอมสบายๆก็ต้องอยู่ในห้องตลอดแล้วนะคะซึ่งจะเรียกว่าบรรยากาศสดใสได้นะคะทุกคนซึ่งจะมีภาพถ่ายของเราซึ่งบรรยากาศนี่ก็คือตุ๊กตาบีใช่ไหมนะคะทุกคนตัวสีแดงๆตัวว่าตัวตุ้มโบใช่ไหมคือว่าตุ้มโบบรรยากาศอีกแล้วนะคะว่าตัวเล่มนี้นะคะจะดูจะเป็นอย่างไรอย่างไรเช่นกันเอาล่ะมาเขาวิธีกด YouTube ก่อนกันดีกว่านะคะจะเป็นแนว ดูให้หนูลองเพลงลูกทุ่งกันดีกว่านะคะชื่อเพลงเสน่ห์ลูกทุ่งใช่ไหมก็คือ ว่าจะได้ใช่ไหม ว่าจะเป็นว่าเริ่มร้องมาอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าทุกคนก็ใครจะร้องเพลงลูกทุ่งบันดาลขึ้นแล้วเพราะว่า ร้องไหมนะคะจะว่าอะไรด้วย แหมยีดีดิ โอ้สุดยอดมากเลยค่ะร้องเพลงเพราะมากเลยค่ะชื่อเพลงเสน่ห์ลูกทุ่งนะคะเสียงดีนะคะ โอ้โหชอบมากเลยนะคะทุกคน แหมสุดยอดเลยเราอ่ะ โอ้ ใช่ปะ แต่ว่าซึ่งเรียกว่าบรรยากาศด้วยใช่ไหม ด้วยไรชอบมากด้วย ที่หนูร้องเพลงชื่อว่าปริญญาเจ็บใช่ไหมคะแต่ว่าบรรยากาศซึ่งแล้วว่า โอ้น่าลึกด้วยใช่ไหมแหม เริ่มร้องกันด้วยไหมนะคะแต่ว่า หลายคนอีกแล้ว แต่ว่าแหมใช่ไหม ร้องมากเลยนะคะเสียงดีด้วยนะคะ นะคะบรรยากาศด้วยแล้วใช่ไหม แต่ว่าเป็นแล้วเพราะว่าเป็นว่าเสียงดีทั้งเสียงดีแล้วใช่ไหมนะคะโอ้โหยอดเลยจะมากเลยนะคะ เดี๋ยวว่าสิ่งอีกแล้วนะคะ นะคะแต่ว่า เดี๋ยวด้วยจะยาวซึ่งอาจจะเป็น YouTube มีเพลงอะไรเยอะแยะมากมายนะคะที่หนูร้องเป็นใช่ไหมก็คือว่าเพลงทุกหนังเพลงทุกเพลงเลยใช่ไหมอาจจะว่าเพลงลายอีกแล้วนะคะจะมีเพิ่มอะไรมากมาย ไม่เพิ่มอีกแล้วนะแต่ว่ามันเป็นอย่างไรด้วยนะคะจะเพลงอะไรด้วยซึ่งต่อมานะคะจะเป็นเข้า YouTube ทั้งหมดเลยว่ามีวิดีโอมีทำคอนเทนต์ทำไปเรียนมาต่อมหาวิทยาลัยก็ได้อาจจะว่า ว่า ปิดท้ายกันด้วยว่าสนุกสนุกเลยนะคะทุกคนตอนนั้นจะค่ะเราจะว่ามาเป็น YouTube ช่องหนูให้กำลังใจกันด้วยดีกว่าค่ะ
เป็นครูประจำชั้นของหนูนะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะเกี่ยวกับโรงเรียนปิดเทอมแล้วนะคะแต่ว่ามันจะเป็นรูปศิลปินลูกทุ่งแล้วก็
อยู่ที่วางเป้ด้วยนะ
เพื่อนๆทุกคนใช่ไหมซึ่งว่าจะเป็นเพื่อนๆกันรักกันด้วยว่ารักกันร่วมรักสามัคคีใช่ไหมรู้สึกว่าตื่นเต้นความรู้สึกผ่อนคลายกับเรื่องราวช่วงปิดเทอมสร้างสรรค์ปิดเทอมก็ได้นะคะแต่ว่ารู้สึกความประทับใจบอกว่ามีกล้าหาญใจจะบอกว่ามีความสนุกตื่นเต้นมากมายที่ฝันด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมชอบ Puifaii day ค่ะ ทุกคนติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ กด subscribe ของเรานะคะ ให้กำลังใจช่องหนูนะคะ คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะ เราคิดทุกวันจะไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะคะ ซึ่งว่าอย่าลืมติดตามด้วยค่ะ อย่าลืมติดตามด้วยนะจ๊ะ ที่ร้านของเรา ซึ่งปลอดภัยมันจะเป็นสมุดหนังสือ แต่ว่าถ้าเวลาหนูช่วงปิดเทอมหนูก็ต้องอ่านหนังสือเยอะๆก็ได้นะคะ แต่ว่ามันเป็นบรรยากาศอ่านหนังสือได้ดีๆ จะได้สมัครเรียนมหาลัยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ